คนโชคดีที่ไม่รู้ตัวไม่โชคดีจริงเท่าคนโชคร้ายที่สร้างโชคดีเป็น โลกนี้เต็มไปด้วยคนโชคดีที่ไม่รู้ตัว แม้แวดล้อมด้วยสิ่งที่เป็นสุขก็ขยันหมั่นคิดให้เป็นทุกข์ แม้พ่อแม่ปูทางไว้ให้ร่ำรวยก็อุตส่าห์เลือกเดินไปในทางยากจน แม้รูปงามนามเพราะเหมาะจะเป็นที่รักก็รู้จักแต่พูดจาและทำท่าให้น่าเกลียด แต่โลกนี้ก็ยังมีคนโชคร้ายที่สร้างโชคดีเป็น แม้แวดล้อมด้วยสิ่งที่เป็นทุกข์ก็ขยันหมั่นคิดให้เป็นสุข แม้พ่อแม่มีให้แต่ทางลาดลงสู่ความยากจน ก็ดิ้นรนปีนป่ายขึ้นมาพบความร่ำรวย แม้รูปซามนามเฉยไม่สะดุดหูตา ก็รู้จักพูดจาและมีกิริยาน่าเลื่อมใส โชคดีโชคร้ายมีจริงเกิดจากวิบากกรรมจริง แต่โชคที่แท้จริงบันดาลขึ้นจากสิ่งที่อยู่ติดตัวอันได้แก่นิสัยทางความคิด และการเลือกคำให้คนรักหรือเกลียด ซึ่งไม่มีกรรมเก่าที่ไหนมาเกี่ยวด้วย มีแต่กรรมใหม่เท่านั้นที่ช่วยได้ โชคดีอย่างแท้จริงคือจิตใจสงบสุขแม้ท่ามกลางความวุ่นวายรอบด้าน โชคร้ายอย่างที่สุด คือใจคอไม่เคยเป็นสุขกับใครได้แม้ในสถานการณ์ปกติ วันซวยอาจเป็นวันได้รู้จักใจใหม่ขันติใหม่อุเบกขาใหม่ หรือกระทั่งเป็นวันมหาเฮงทางสติปัญญา วันซวยสำหรับคนทั้งโลกคือวันปิดสมอง ความคิดอ่านไม่ทำงานหน้ามืดโลกมืด ถ้าความคิดพอจะเล็ดรอดออกมาจากสมองได้ ก็มักเป็นความคิดแช่งชักหักกระดูกหรือด่าทอสิ่งลึกลับอันใดก็ตามที่ชักใยให้อะไรอะไรมันแย่ได้ขนาดนี้ วันซวยสำหรับชาวพุทธบางส่วนที่ฝึกเจริญสติ จนไม่ถูกครอบงำด้วยความโกรธ คือวันเปิดสมอง ปลดปล่อยความคิดอ่านอีกแบบออกมา เหมือนคิดออกมาจากสมองของอีกคน ตาเปิดกว้างใจเปิดกว้างตีโพยตีพายเพื่อตัวเองน้อยลง สังเกตสังกาโลกตรงหน้าได้ละเอียดอ่อนขึ้น หรือกระทั่งเฉยสนิทจืดสนิทไม่รู้สึกสะเทือนที่ใจเลยแม้แต่น้อย เพราะใจได้เห็นแง่เห็นมุมกระจ่างจับต้องได้ของสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยคิดมาก่อนเลย ณขณะมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวรู้ตัวว่าอยู่ท่าไหน รู้ใจว่าเป็นสุขเป็นทุกข์ประมาณใด คุณจะเห็นกายนี้ใจนี้เป็นเพียงกลไกหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางการชักใยในโลกกว้าง ความซวยเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยพลังความบังเอิญ และคุณก็มีสิทธิ์เลือกว่าจะตั้งสติรู้ยอมรับและสะสางอย่างวางเฉย หรือจะปล่อยใจให้เจ็บไม่เลิกตีโพยตีพายไม่รู้จบดังเคย วันซวย อาจเป็นวันได้รู้จักใจใหม่ขันติใหม่อุเบกขาใหม่ หรือกระทั่งเป็นวันเรียนรู้ที่จะลบจุดผิดพลาดทางใจออกไปจากวันซวย